หน่อกล้วยที่เราตัดแต่งจากกอกล้วยที่เราปลูกใหม่อย่าเอาไปทิ้งนะครับเอามาทำเป็นปุ๋ยขั้นเทพกันดีกว่าขั้นตอนก็ง่ายมากถ้าอยากรู้กดติดตามเรามาชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับและการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับสูตรที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือการที่เราขุดทั้งเง่ามาและเวลาในการขุดนะครับนั่นก็คือไม่เกินเจ็ดโมงเช้าครับเริ่มตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับอันนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะแต่ไม่ใช่ว่าช่วงเวลาอื่นจะไม่ดีนะครับอันนี้ที่ถือว่าดีที่สุดถ้าเกิดเราลองตัดมาตอนเช้านะครับขุดเง่ามาแล้วตัดยอดไม่ถึงสองชั่วโมงครับเขาจะมีแกนกลางเขาจะงอกขึ้นมาซึ่งสารในการเจริญเติบโตของเขาครับที่เขานำมาใช้มันจะมีเยอะมากๆในหน่อกล้วย แล้วก็การที่เราปลูกกล้วยครับอายุเขายังไม่ถึงหกเดือนอ่ะเรายังไม่จำเป็นต้องไว้หน่อครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไว้หน่อแรกที่อายุหกเดือนใช่ไหมครับแปดถึงเก้าเดือนเริ่มแตกปลีครับระยะเวลาตั้งแต่แตกปลีจนกว่าที่จะเก็บเกี่ยวได้คือสามเดือนใช่ไหมครับไอ้หน่อกล้วยที่เราปลูกไว้ครับพอเก็บปลีเสร็จอีกเดือนถัดมาเขาก็จะเริ่มออกปลีใหม่ก็คือจะทำให้เราขายได้ทั้งปีครับคือหลังจากนี้ทุกๆกอจะมีเครือทุกสามเดือนให้เรานำมาใช้ซึ่งวันนี้นะครับเราก็เลยนำหน่อกล้วยที่เราเหลือจากการตัดแต่งครับคือหลายๆคนอาจจะปล่อยทิ้งเอาไว้ให้อยู่ตามโคนกล้วยซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายนะครับเพราะว่าอย่างน้อยหน่อกล้วยเหล่านั้นอ่ะคือเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้กับกอกล้วยต่อไปแต่ถ้าเกิดเราตัดมาแล้วก็นำมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยมันจะทำให้เราได้ปุ๋ยหมักสูตรน้ำนำมาใช้สำหรับพืชชนิดอื่นๆด้วย จุดตรงนี้อายุประมาณสามเดือนกว่าๆแล้วครับซึ่งหน่อกล้วยเขาออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวันนี้เราเลยต้องมาตัดแต่งกันครับวันนี้มีผู้ช่วยด้วยครับนี่แม่อุตส่าห์มาช่วยทำคลิปบ๊ายบายกล้องหน่อยแม่
บาย
นี่ครับเมียผู้ใหญ่พนมคนเดียวเลยเสียดายนะถ้าผมรออย่างพ่อที่หงคงจะมีสักสี่ห้าคนถ้าผมรออย่างพ่อที่หงคงจะมีสักสี่ห้าคน <laughs> หยอกหยอกครับงั้นเดี๋ยวให้แม่มาตัด ก็วิธีตัดนะครับก็คือตัดให้มันชิดโคนต้นให้มากที่สุดนะครับ
ไปทำปุ๋ยหน่อกล้วยกัน
ครับและนี่คือหน่อกล้วยทั้งหมดนะครับที่เราทำการตัดแต่งนะครับซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้มากนะแต่เรามีกระป๋องแค่ใบเล็กๆเนี่ยครับก็เดี๋ยวมาชั่งกันดูดีกว่าว่าเขาจะน้ำหนักที่ประมาณเท่าไหร่เพื่อที่เราจะได้คำนวณกากน้ำตาลได้อย่างเหมาะสมครับ โห ช่างเป๊ะมากเลยครับ อันนี้หน่อกล้วยทั้งหมดที่เราตัดมานะครับคือหกกิโลก็เดี๋ยวเราใช้กากน้ำตาลสองกิโลครับอัตราส่วนที่ดีที่สุดนะครับก็คือหน่อกล้วยสามกิโลต่อกากน้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับในกรณีนี้เรามีหน่อกล้วยหกกิโลเท่ากับว่าเราต้องใช้กากน้ำตาลสองกิโลครับแต่ถ้าเกิดไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับคือใช้ในอัตราส่วนเท่าๆกันเลยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วกากน้ำตาลกับน้ำตาลทรายแดงอะน้ำตาลทรายแดงให้ความหวานแล้วก็เหมาะกับการนำปุ๋ยหมักมากกว่าแต่น้ำตาลทรายแดงอาจจะราคาสูงกว่าซึ่งกากน้ำตาลนะครับมันราคาอยู่ที่ประมาณโลละประมาณยี่สิบกว่าบาทเองเท่ากับว่าปุ๋ยสูตรนี้เราจะใช้เพียงแค่ไม่กี่บาทเองครับการใช้นะครับหลังจากที่เราหมักไปเจ็ดวันนะครับก็สามารถกรองนำน้ำไปใช้นะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือจะหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ได้นะครับแต่สำหรับท่านผู้ชมที่หมักน้อยแล้วก็ต้องการใช้ในปริมาณเยอะครับแล้วถ้าเกิดมีเวลานะสามารถนำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับหนึ่งร้อยซีซีนะครับแล้วก็กากน้ำตาลอีกหนึ่งกิโลไปขยายในถังน้ำหมักนะครับก็คือสามารถขยายในน้ำอีกสองร้อยซีซีก็ได้นะครับเพื่อที่จะนำไปสองร้อยซีซีนะไปเป็นหัวเชื้อในต่อไปนะครับซึ่งจุลินทรีย์หน่อกล้วยสรรพคุณเขานะครับก็อย่างที่เคยเสนอไปก็บำรุงดินบำรุงรากนะครับก็ช่วยทำให้ระบบรากแข็งแรงนะครับแล้วก็บำรุงดินซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำได้ชัวร์แล้วก็ไวที่สุดนะครับเจ็ดวันใช้ได้แล้วหลังจากที่เราเติมกากน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มหมักไว้เจ็ดวันนะครับในระหว่างเจ็ดวันนี้นะครับก็ สองสาม วันเปิดมาเพื่อคนหนึ่งครั้งก็ได้นะครับแต่อันนี้คือปริมาณน้ำกับกากน้ำตาลเขาค่อนข้างที่จะพอดีนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเลยก็ได้ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรที่ดีที่สุดนะครับอย่าลืมนะครับคือที่ให้ดีที่สุดนะครับควรขุดในตอนเช้านะครับไม่เกิน เจ็ดโมงครึ่งคือจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่หน่อกล้วยครับเขาจะสะสมอาหารไว้สำหรับการเจริญเติบโตเขาได้มากที่สุดนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำคมดีๆสั้นๆที่ผู้ใหญ่พนมพ่อผมได้เคยสอนเอาไว้นะครับจงใช้ความผิดพลาดไว้เป็นโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปก็สำหรับหลายๆคนที่กำลังทำอะไรแล้วผิดหวังครับคืออย่าไปท้อแท้อย่าไปนอยครับก็ให้มองว่าอันนี้คือประสบการณ์ที่ดีที่จะทำให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ